ให้คนเขาวัด แล้วหมู่บ้านในกัญชากัญชงนี่ก็คือเราจะใช้
สวัสดีครับ
กัญชง กัญชงก็คือกัญชา เขาเอื้นกัญชาแปรสภาพอย่างเขาเอื้นนะ มันเพี้ยน มันกลายพันธุ์เออมันกลายพันธุ์
กลายพันธุ์
กัญชากลายพันธุ์กลายเป็นกัญชงเขาว่า
สเปซี่เดียวกัน
เออ แต่ว่าข้อเด่นของกัญชงเนี่ยก็คือมันเป็นเส้นใย เส้นใยเขาไปทอผ้า
เอามาก่อนเจ้า
อันนี้เขาสิใส่ ใส่เงื่อนไขเนี่ยให้กลุ่มแม่บ้าน ทอผ้าเนี่ยทอ
เขาจะเปลี่ยนครบละ
ใยกัญชงสาว ใยกัญชงแล้วเอาไปทอผ้า นี่เป็นการใน เรียกร้องเรื่อยส่งเสริมการท่องเที่ยว
ไปหายา
อันที่สองนี่ เรื่องกัญชา เขาก็จะผลิตเองในในอนาคตเราเราจะผลิตเองปลูกเองผลิตเอง ตอนมีกฎหมายนี่ แล้วสายนาวังมันเป็นชุมชนที่ ต่างประเทศเขาที่จักดีเนาะพอดี ทุกๆปีเนี่ยถ้าว่ามีโรคไล่ โควิดโควิด ทุกปีนี่แขกญี่ปุ่นนี่ที่คณะหนึ่งสิบกว่าคนยี่สิบคนต้องมา แวะเวียนมาเยี่ยม ยามมาชุมชนสายนาวังเพื่อมาแลกเปลี่ยนศึกษาวิถีชีวิตของคนสายนาวังเนี่ย นั่นคือแขกญี่ปุ่นคณะสำคัญคือแขกญี่ปุ่นและแขกที่อื่นๆ เขาก็สีไส้นี่เอา โรคต่างๆเนี่ยใครที่สนใจมาทดลองมาอาจจะเป็นโฮมสเตย์สามวันสี่วันเนี่ย เจ็ดวันแล้วแต่ มาพำนักมา อยู่อาศัยอยู่สายนาวังเนี่ย อาจจะสนใจสิ่งทอที่ทอจากใยกัญชง นะ อาจจะสนใจว่าบำบัด โรคต่างๆ ด้วยน้ำมันกัญชา หรือ บางคนอาจจะ น้ำต้มกัญชาเนี่ย นะ มันจะทำให้นอนหลับดีเนาะ นอนหลับดีแล้วกัน อาจจะบ่ถึงแก้โรคแต่ว่าหลายคนทดลองนี่ อย่างแม่บ้านผมนี่ยายติ๋มก็กินประจำ กินน้ำไม่ ต้มกัญชาเนี่ย นี่แกที่ แกจะต้มไว้แล้วแกก็ที่ใส่ตู้ไว้กิน ประจำกินขึ้นน้ำชาเนี่ย ก็คลายไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยปวดขา หลายคน ฉะนั้นในไอเนี่ยเขาจะใส่ เงื่อนไขคือชุมชนกันชงกัญชา แล้วก็ได้คุยกันไปหลาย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 รอบแล้วกับ กับพระเนาะทั้งนี้ก็ไปคุยกับเนี่ยคู่กาเนี่ยเจ้าสำนัก ยานสิทธิสังอะไรอย่างนี้ วัดป่ากุฎไก่เนี่ยแกก็ยินดี ยินดีที่ที่ร่วมมือกับชุมชนทับเอ็ดเรื่องนี้ แม่กลุ่มแม่บ้านนี่ก็สนใจซึ่งเขาจะต้องไปเบิ่งงาน ที่เขาเฮ็ดแล้ว อยู่ในไทยก็โดยเฉพาะพวกชาวเขาเนาะ พวกม้งพวกนี้เขาสิใช้ยากัญชงสาวกัญชง ต้องจัดไปเบิ่งงานอีกครั้งหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องเส้นใยกัญชง เรื่อง กัญชานี่เรื่องปลูกนี่ คือว่าไม่มีปัญหาแต่การปฏิบัตินี่ คือจังมือ สองสามอาทิตย์นี่ ไปเบิ่งงานที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรกับวิโรจน์ ไปแล้วเขาว่าขันมีตัวผู้ผสมบ่มีสารนั่นเดียวว่าสารเป็นยา แต่เขาหมดปล่อยมันอยู่นั่นล่ะ เนี่ยตอนแรกเขาก็หลงด่าเขาว่า ให้ลงทุนลงเรือนอะไรน่ะ เป็นล้านเป็น แสนเป็นล้านเนี่ย เขาว่าอันหนึ่งเนี่ยคือป้องกันว่าให้ มีตัวผู้มาผสม อย่างในเหตุลงเรือน นะ แต่ว่าไทเฮ้าบัดบ่ได้สนใจมันมันตัวผู้ตัวแม่กันมันผลอยู่หันละตัวผู้ไว้ใส่ต้มกันว่า แล้วพอผสมปุ๊บตัวยามันจะหายไป แต่สิ่งนะการปฏิบัติกันอันนี้เขาก็ต้องศึกษา ไป โดยอาจารย์เกรียงเนี่ยนะ มาจาก มหาลัยราชภัฏสกลนครเนี่ยคงสิชำนาญการที่มีเรื่องเรื่องเรื่องเราให้เขาฟัง ส่วนผมนี่ ปลูกถนัดเรื่องปลูกนะฝ่ายผลิตมานะ
ไลฟ์สดไหมนี่
เพราะว่า ผมเถียงเขามาตลอดนะเรื่องนี้นะ ที่ว่า คันปลูกกัญชาเสรีคนไม่ได้ติดทราบเมื่อบ้านเมื่อไม่ไม่จริงหรอก ผมอยู่นี่มาสี่สิบปีละ มันตั้งเงินอยู่นี่ ไม่เคยขาด ปลูกไว้อย่างปลูกไว้ใช้ต้มไก่ เออมัก ให้บ่สูบสูบแล้วสิเป็นบ้าแต่นั่นไม่จริงหรอกที่ คนบอกว่าถ้าปล่อยเสรีเนี่ยคนที่มันติดติดซ่าบ้านบ้านเมือง คือตอนนั้นสู่เรื่องเหล่ากันสู่เรื่องเหล่าเสรีก็ว่าคนจะติดเหล้าเต็มบ้านเต็มเมืองไม่จริงอีกคนผมมากินเนี่ยตีน้อยมันก็กินนี่สิพอตายมากินนี่ ผมที่มากินนี่แพงเลยกูก็ซื้อกิน แม่นบ่แต่นั้นมันมันเกี่ยวผมยกกรณีกรณีประเทศเนปาลนะ เนปาลนี่กัญชานี่เลาะคางเลาะแอวนี่น้ำคันหน้ามีแต่ต้นอันเดียว ต้นเตี้ยๆแค่นี้ ผมก็ถามมาคุเทศถามล่ามหรือเป็นอาจารย์มาไล่ กลับมาดู แกก็บอก ไม่มีเปอร์เซ็นต์สมเกียรติเนี่ยอาจารย์สมเกียรติพยายามถามมีคนเสพกี่คนปีกี่เปอร์เซ็นต์ พวกกลุ่มไหนเสพ ไม่มีแกว่ามัดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่พวกคนแก่เนี่ยชอบสูบแต่ว่าน้อยมากแกว่า แต่คนที่ใช้มากที่สุดคือพวกกุ๊ก โดยเฉพาะกุ๊กโรงแรมดังๆหาดาวยังมีแขกต่างประเทศมา มาพักกันก็จะใส่ ต้มใส่ซุปภาษาฝรั่งมาซุปเนาะ ใส่แกงกันอ่ะ คนก็อารมณ์ดีเนาะพวกนี้ใส่หลายในพวกกุ๊กโรงแรมนี่ แต่นั้นไม่จริงที่บอกว่า ถ้า ปล่อยกัญชาเสรีจะทำให้คนติดกัญชาติดอย่างไม่ไม่จริง แต่นั้นแต่ว่าเขาได้ไปตรงนั้นเนาะเขาไปเรื่องว่า ในบำบัดโรค นะ แล้วก็ที่คุยกับเดชาไว้นี่ก็คือว่าที่เป็นชุมชุมชนยิ้มมันชุมชนที่มีความสุข ไปมาก็ยิ้ม พอกินน้ำชาเนี่ยกินน้ำต้มกัญชาอย่างต่างๆเนาะแต่เขาสิบ่สนับสนุนได้ ในด้านใน รื่นเริง ต้มชากินน้ำชากับสูบชาคนละอย่างเนี่ยครับ
กลุ่มชุมชนขมายอะไรนะคะ
คนละอย่าง เดชาว่าอันต้มนี่เป็นยานี่ มันจะบ่มีอาการประสาทหลอน อันสูบนี่แน่นอนหลอนแน่นอนมัน อันสูบนี่ แต่นั่นคนละอย่างคุยกับเดชามาแล้ว
สี่
เป็นเจ้าต้นตำรับไอ้ กัญชาสมุนไพรเนาะ ก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะ แต่นั่นในตอนนี้เขาเริ่ม ฝึก ในการผลิต ต่อไป ปลูกเนี่ยไม่ต้อง นั่นแล้วไม่ต้องส่งเสริมมันนี่ไม่เห็นเอง เก่งทุกคนแล้ว เพียงแต่ว่าชุมชนของเราอยู่ต้องมาคุยกันว่า ต้องแบ่งแบ่งแบ่งไป ฝ่ายผลิต ฝ่ายแจกจ่ายไฟ ยาไฟอย่างก็ว่าไปเนาะต้องต้องมาแบ่งหน้าที่ จะได้พอดีว่าได้บอกไอ้ พอดีมีลูกลามเป็นเภสัชกรอยู่เขาวงเนี่ยมาบอกมัน มันสีดังโพดเดี๋ยวคุยกันที่หลัง แต่คุยคุยผ่านๆมาแกแกแก ยินดีที่ร่วมโครงการก็เข้าเนาะ เป็นเภสัชกร เรียนเรื่องยามาโดยเฉพาะ เอาซ้ำนี่เนาะอ่ะเชิญ
อ่ะต่อจากไอ้ลุยเนาะ รอจานเกียงเสร็จเมื่อไหร่ให้สัญญาณนะอาจารย์ ตั้งใจอย่าตั้งใจนานนะ อัน วันนี้ในการเคลื่อน ในระดับประเทศเนี่ยมันก็ คุยกันเรื่องของการยกร่างเป็นกฎหมายนะฮะใช้ชื่อว่าพรบพืชยากัญชากระท่อมฉบับประชาชนครับก็มีสายเภสัชสายนักกฎหมายสายนักวิชาการนะครับแล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนนะครับก็ไปยกร่างกฎหมายขึ้นมา ภายใต้พรบฉบับนี้นี่ก็จะมีกรรมการพืชยาระดับชาตินะครับมีหน้าที่ในการ อนุญาต นโยบายนะครับสนับสนุนชุมชนนะครับในการปลูกกัญชา ภายใต้กรรมการชุดนี้ก็มีตัวแทนภาคประชาชนสัดส่วนก็ต้องเท่ากับภาคราชการนะและภาคราชการก็จะมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับ ตัวของ พืชยากัญชาเช่นปปสเนาะสำนักงานปปส สำนักงานที่เกี่ยวกับองค์การเภสัชกรรมเครือข่ายภาคประชาชนที่ทำเรื่อง พืชสมุนไพรเช่นมูลนิธิสุขภาพไทยพวกนี้นะครับหรือว่าตัวแทนปราชญ์ชาวบ้านที่เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของการใช้กัญชากระท่อมพวกนี้นะครับมาเป็นกรรมการ วันนี้ ในกฎหมายนี่เริ่มแรกมันเขียนไว้ว่าปลูกได้คนละบ้านละยี่สิบต้นต่อหลังคาเรือน นะครับทีนี้เขาก็ไปดูบทเรียนของต่างประเทศนะครับก็อยู่ที่ สี่ถึงหก ต้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่ถึงหก ต้นนะครับ ชุมชนนี่ ถ้ารวมตัวกันนะครับถ้าจะปลูกนี่ต้องต้องมารวมตัวกันเนาะเป็นกติกาชุมชนเป็นธรรมนูญของตำบลขึ้นมานะครับแล้วก็ไปขออนุญาตกับกรรมการพืชยาระดับประเทศนะครับกรรมการพืชยาก็จะให้การอนุญาตแล้วก็สนับสนุนชุมชนปลูกนะครับใช้ทางการแพทย์เท่านั้น ใช้ทางการแพทย์เท่านั้น มันมีตัวอย่างบทเรียนที่เขาว่าชุมชนสามารถจัดการได้คือที่ ที่สุราษฎร์ธานีนะครับบ้านน้ำพุนะครับเป็นชุมชนที่เขาปลูกกระท่อมมานานหลายร้อยปีนะนะครับมานานหลายร้อยปีแล้วก็ให้ปปสสำนักสำนักงานปปสนี่แหละครับ ก็ไปทำเอ่ออะไรล่ะไปทดลองนะครับไปทดลองว่าชุมชนสามารถที่จะจัดการ พืชยาเสพติดเนี่ยไม่ให้ไปใช้ทางอื่นได้มาใช้ทางการแพทย์ได้ครับมันมีตัวอย่างบทเรียนอยู่ ทีนี้กฎหมายฉบับนี้นี่ มันต้องใช้การเข้าชื่อเสนอกฎหมายนะครับหนึ่งหมื่นรายชื่อเสนอกฎหมายนะครับ ขั้นตอนก็ ที่ผ่านมานะครับผู้ที่เริ่มเสนอกฎหมายยี่สิบคนไป ยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมหกสองที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนตอนนี้ก็คือการให้เครือข่ายต่างๆนะครับช่วยกันเข้าชื่อเสนอกฎหมายก็ใช้แต่สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็แบบฟอร์มการเข้าชื่อคิดว่าหลายท่านที่มาวันนี้นี่ ครั้งที่แล้วเนาะแจนครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้ว ซึ่งตอนนี้อยู่กับผมนี่ได้อยู่พันห้าร้อยรายชื่อนะครับพันห้าร้อยรายชื่อแต่ว่าส่วนกลางที่เครือข่าย เฝ้าระวังระบบยานี่ ก็ประมาณสัก สองสามพันแหละครับสองสามพันเขาก็คาดไว้ว่าประมาณสักเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมนี่น่าจะได้สักหมื่นกว่ารายชื่อ เพื่อสำรองไว้สำรองคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติการเข้าเข้าชื่อเช่นหนึ่งไม่ไปเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนาะคุณสมบัติคนที่เข้าชื่อเสนอกฎหมายต้องไปเลือกตั้งครั้งล่าสุดครับ ครับ
ก็จะมีหนังสือมา เดี๋ยวเขาตรวจสอบรายชื่อเนาะ อยู่นี่มีครั้งที่แล้วผู้ใดได้ส่งเลยค่ะ
ขั้นตอนการเสนอกฎหมายปุ๊บพอครบหมื่นรายชื่อนี่อย่างพรบบำนาญนี่ บ้านเราไม่รู้มีใครร่วมหรือเปล่านะครับพรบบำนาญนี่ได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน รายชื่อนะครับ นะฮะทางสำนักงาน เลขาธิการ รัฐสภาเขาก็จะทำหนังสือส่งมาที่บ้านของคนคนนั้นที่เข้าชื่อเสนอกฎหมายว่าคุณยังยืนยันที่จะ เข้าชื่อเสนอกฎหมายนี้เปล่าหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องไปตอบอะไรนะครับเพียงแต่เป็นกระบวนการขั้นตอนของการเช็คว่าที่ท่านเข้าชื่อไปนี่
แม่นเจ้าของบ่
แม่นเจ้าของจริงหรือเปล่าหรือคนอื่นเอาสำเนาบัตรประชาชนแล้วบัตรประชาชนของเราไปแล้วเราไปเข้าชื่ออย่างนี้ครับเป็นการตรวจสอบ เป็นการตรวจสอบเฉยๆครับ ก็มีหลายคนอย่างชาวบ้านเราเลยเห็นหนังสือตาคุดมาจากสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาเนี่ยก็ตกใจเนาะว่า
ย่านวะ
ไป เกี่ยวข้องอะไรยังไงมันเป็นกระบวนการตรวจสอบเฉยๆของการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ทีนี้ตัวพรบกัญชาตอนนี้มีอยู่ประมาณสักสิบร่างครับสิบร่าง ร่างของเรานี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งร่าง ของที่อยู่รัฐสภานะครับ ร่างแรกนี่ที่เขาไปยื่นตอนนั้นมีร่างของพรรคภูมิใจไทยของภูมิใจไทยนี่ยังเป็นพรบยาเสพติดอยู่ครับแต่มาใช้ในทางการแพทย์เฉยๆไม่ได้เป็นพรบพืชยาเหมือนเหมือนพรบที่ภาคประชาชนทำก็ดึงดึงออกมาเป็นกฎหมายใหม่เลยนะครับร่างของลุงตู้กับแม่มดกัญชาก็เป็นอีกร่างหนึ่งร่างของสายสภากัญชาแห่งประเทศไทยก็เป็นอีกร่างหนึ่ง ร่างของใครอีกจานเจียง เท่าที่รู้ มันมีหลายสายนะครับอยากจะทำร่างกฎหมายนะครับซึ่งเขาก็ใช้ช่อง เข้าชื่อเสนอกฎหมายบ้างนะครับใช้ช่อง
ของอาจารย์เดชาก็อยู่นะ
สส สสนี่ต้องเท่าไหร่นะสิบเจ็ดคนเนาะ สิบเจ็ดหรือยี่สิบคนนี่แหละครับ ยี่สิบคนนะฮะยี่สิบคนอย่างภูมิใจไทยก็ยี่สิบคน ก็ไม่ต้องใช้หมื่นรายชื่อเขาก็ยื่น ยื่นร่างให้กับรัฐสภาไปนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้ เรื่อง เรื่องเรื่องนี้มัน มัน drop ลงเนาะ อย่าง ที่พี่โยว่านะครับชุมชน ไหนที่ พร้อมปฏิบัติการก็ทำไปเลยนะครับ ในส่วนของอีสานนี่ผมก็ได้ชวนสายเภสัชสายนักวิชาการสาย สถาบันเช่นคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่แจนไปร่วมประชุมด้วยล่าสุดนะครับ แต่เราก็ คุยกันว่ามันน่าจะมีระบบการเคลื่อนหน่อยหนึ่งก็คือเราจะทำการเราได้ทำการศึกษาเนาะศึกษาสัมภาษณ์คนที่ใช้กัญชานะครับนะฮะ สัมภาษณ์คนที่ใช้กัญชาเพื่อเป็นฐานข้อมูลเนี่ยนะฮะมีอยู่สี่จังหวัดด้วยกันที่ทำร่วมกันมีขอนแก่น กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ก็ของที่นี่นะครับ แล้วก็อุบลราชธานีแล้วก็สกลนครสกลก็อาจารย์เกียงครับจะสัมภาษณ์ทั้งหมด จังหวัดละยี่สิบห้ารายยี่สิบห้ารายสัมภาษณ์อยากได้เคสที่เป็นมะเร็งเคสที่หนักๆที่เอายาน้ำมันสกัดกัญชาไปทดลองใช้แล้วอาการดีขึ้นนะครับเพื่อเป็นชุดองค์ความรู้ตัวหนึ่งที่มันจะมาสนับสนุนตัวพรบพืชยาที่พวกเรา เสนอกันอยู่ตอนนี้นะครับ พอ สัมภาษณ์เสร็จวิเคราะห์เสร็จก็จะมีวงชวนคนที่ถูกสัมภาษณ์นี่มาพูดคุยเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดไปครับก็คิดว่าโครงการสำรวจนี้ก็คงจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับสิ้นปีหกสามนี่นะ
พร้อม
อาจารย์พร้อมแล้ว
อ่ะมีผู้ใดสงสัยสอบถามไหมครับ ทีนี้มันมี เหตุการณ์ที่ พี่น้องชาวบ้าน ปลูกแล้วก็ตำรวจไปจับนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นบุรีรัมย์เนี่ยพอชาว ชาวบ้านเขาปลูกสองต้นแล้วก็แกก็เป็นคนป่วยด้วยใช้นะครับเขาก็ใช้วิธีแบบชาวบ้านรวมตัวกันแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจเลยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยส่วนหนึ่งก็ไปช่วย อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็แถวแถวเฮาคือเรา คือเรามี <laughs> มีปัญหาพอเจ้
แถวเข้ากัน
อ่าผู้เลิศ
อยู่
จะสอบถามนะครับก่อนที่จะไปสู่กระบวนการสกัดจะใช้เวลานานเนี่ยนะครับ
ลักลอบปลูก อืม
การสกัดนี่
นี่ให้อาจารย์
ขออนุญาตเนาะขออนุญาตผม ผมเห็นเห็นประเด็นตัวหนึ่งที่ที่ทางคุณตาก็บอกทางตาก็บอกเรื่อง เรื่องการปลูกต้นนี้ที่เฮาคือจังพวกเราที่มารวมกันวันนี้คือกลุ่มน้อยนี่ ตอนนี้ต่างคนต่างปลูกคนละต้นสองต้นนี่ มันในเรื่องการการดูแลควบคุมมันน่าจะมีเป็นลงลงทะเบียนพวกเราน่ะว่ามีใครบ้างที่ปลูกในกลุ่มเฮา แม่บ่ล่ะบ่ได้ว่าเว้าเรื่องผลประโยชน์ที่เพื่อเป็นยารักษาเพื่อเป็นการดูแลตัวเองนี่
ครับ
เกิดเขาว่าคุยจริงๆมีเบ้าโตพวกนั้นก็ปลูกปลูกพวกนั้นต้นคือแปลว่าคนเป็นปัญหาได้บ่เป็นคนในกลุ่มมันต้องมีการขาดคนดิ
อืม
เออใครจริงใครปลอมใครมาแอบแฝงมันต้องสายตำรวจบ่สาย
ใช่ใช่
เออมันต้องว่าดิผมอยากให้ปัด มาคุยกันเรื่องลงทะเบียนด้วยพวกเราใครจะร่วมมือด้วยในอำเภอนาคูกับสายนาวังนี่ ทั้งหมดคนที่จะร่วมเรามีใครบ้างมีสื่อเออคันเขาไปเยี่ยมผู้นี้ต้องแจ้งกันเด้อ
ก็คิดโครงสร้าง คิดโครงสร้าง
เนี่ยหมดรายงาน อันนี้รถไปเยี่ยม สถิตอยู่ทงแม่นอยู่ได้แต่ปลาติ้วอยู่ดอกสถิตนากวง
คณะทำงาน ทำงานเรื่องนี้
ไปเยี่ยมผมห้อมๆเด้อยู่ข้างเรือนข้างซ่านเนาะ เออหากเขาไปเยี่ยมท่านประธานสภา นาคู่กันเออเขามาเยี่ยมผมอยู่เด้อ มาดูแลผมเด้อเขาเป็นหมู่แน่ใครอยู่เด้ นั่นฮะ
อย่างไรต้องเพิ่ม
เออก็
มี ระบบกลไกที่
อืม
หนุนเสริมติดตามกันเนาะ
ไว้ให้ได้ติดตามครับเออคนนั้นได้สามต้นเด้อคนนี้สองต้นเด้อมีเป็น
ยังสร้างภาษานะว่าทำไม
เวลายามเขาอยากมาเฮ็ดยาก็ดียามสิเชิญอาจารย์เพิ่นมา
ครับ
ตั้งแต่เพิ่นมาสอนอะไร
ไป
สิผลิตยาต่อไปขนาดเพราะเป้าหมายเราคืออยู่ที่ที่พักสงฆ์หมดล่ะกว่าครูบาไปอบรมทางเรือแล้วคุยกันเมื่อเช้านี่คอยนั่งยากพอออกคุยกันโลดเพิ่นบอกว่าแต่มาจัดการอย่างเดียวต้นหนึ่งถามหาในอยู่หั่นเอาในมานำเด้อสิบาท
ขนาด
คืออย่างที่ได้คุยกันเบื้องต้นนี่แต่ว่าในประชุม คุยกันภายในนี่ก็คือว่า มันก็ต้องมีสมาชิกที่ปลูกแต่ว่าเฮาสิบ่เอาฟรี มันเนาะ เช่นว่าเฮาสิกัดสกัดโดยกลุ่มนะ ที่นี่ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ผู้ผู้ผิดเจ้าของยานี่ เจ้าของวัตถุดิบส่วนหนึ่งอาจจะครึ่งหนึ่งสินะครึ่งหนึ่งบริจาค แต่เฮาก็จะดูแลคุ้มครองไว้ไง คือจังมาเฟียนี่มันเนาะเฟีย นิสัย เขาเรียกว่าอะไรนะ Friend of Police กลุ่มเพื่อนตำรวจนี่มันไฟไฟตำรวจนี่ก็ไปเคลียร์กัน เออเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวที่ปลูก อาศัยไปปลูกขายเนี่ยเขาก็ต้องคุ้มกันให้อยู่
นั่นแล้ว
เพราะว่าไปเสพเนี่ยมันก็เป็น
นั่นละ
เป็นโทษประสาทหลอนเนาะ เพื่อยาเน้นยาแต่โครงการเขาได้แจก
ต้นเดียวก็ยังหักออก
แจกเพื่อคนเนี่ยเขามาชุมชนเขา มาไปบำบัด
คิดว่าไม่ง่ายเลยอ่ะ
เนาะ ฉะนั้นต้องต้องว่าอันนี้ว่าไว้ต้นเบื้องต้นแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็เอาประโยชน์ให้เนี่ยค่ากินกงกี่ไก่ครับ หัวน้ำได้เนาะปลูกก็ได้มันเอาฟรีละ
ก็
เอาเอาตามนี้ละ
ตั้งกติกา ก็เป็นเรื่องของต้องมีคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
ใช่
มีกติกากลุ่มร่วมกันนะท่านแจน
โอ้จะมาลง
ตอนนี้ก็
สัตยาบันนำกันเลย
พัทยาวัน
โอ้ยอาจารย์สถิตว่ามีอยู่มีอยู่พระเจ้าอยู่ไสบ่เห็นเอามานำหมู่สงสัยเด้อเดี๋ยวนี้คุณ
โดนอีกแล้ว
ไปลอยขายแล้วบ่
สามกระทงแล้ว
มันจะปล่อยผู้
สงสัยเด้
มีทีมคณะ
บริโภคหลาย
ว่า
ทำงาน
มันปล่อยนะ
นั่นแล้ว
มีการ
สงสัยเด้อเดี๋ยวนี้
งาน
ร่างกติกาขึ้นมา
อืม
เบื้องต้น
หรือกติกาที่อื่นเขามีไหมเอาตัวอย่างเขามาเบิ่งแล้วก็มาปรับแต่กับเฮามันจังง่าย
ก่อน อืม ครับ ทำระบบทะเบียนสมาชิก มีผู้เลือกเสนอตัวนะครับคณะทำงานเอา
อาทิตย์นะทำงานนะ
ก่อน
อาจารย์พร้อมแล้วค่ะ
อย่าง เอาทีมนี้ก่อน
พร้อมแล้ว
เอาละ
อ่าผู้เลือกเสนอตัวเป็น คณะทำงานก็มาลงชื่อที่กระดานนี้ได้เนาะ
อ่าไม่ต้องเปิดตู้ก็ได้อะ
ในช่วง ครับเพื่อให้เวลาเรา เวลาเรากระชับ
ไปเขียนเองนะ
ขึ้นมานิดนึง
เออแจ้งกันเขียนได้
เออแล้วมากระซิบยันก็ได้
เออเอาตัวแทนโซนวันจังหวัด
แล้วก็ อาจจะมีวงคุยกันเดือนทุกเดือนหรือประมาณนี้
อ่าค่ะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวไปเป็นคุณเรือนนะเพราะว่าได้ในหลายเลยมือเสาแจกในคนเที่ยวสะอยู่
นะ เราไปกันต่อที่วิธีการสกัดนะครับ
ในว่านเลย ครับโอเค
โดยอาจารย์เกรียงไกรซองทองนะครับ อยู่คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสกัด
ตบมือให้อาจารย์หน่อยค่ะ
พ่อค้ารายใหญ่ อ่ะ อ่าเชิญอาจารย์
นั่งอยู่นี้ ผู้ใดจำชื่อผมได้นะ
แจกได้แจกพี่
เอานักเรียนนี่ผู้ใดจำชื่อผมนี่แจกฟรีได้นี่
ข้างคิวก่อนค่ะเพราะว่าเป็น ลูก